สวัสดีครับ มาวิเคราะห์ราคาบิทคอยน์กับSRISIAMกันต่อนะครับ ก็หลังจากคลิปที่แล้วนะอัดคลิปเสร็จราคาก็พุ่งหลาอีกแล้วนะครับ ก็คิดว่าหลังจากอัดคลิปเสร็จวันนี้น่าจะลองเปิดลองดูนะครับ ว่าจะพุ่งอีกไหมนะ ก็คลิปที่แล้วนะครับ ให้สัญญาณซื้อไว้นะ ลองมาดูกันซิว่าจากคลิปที่แล้วเนี่ยราคาไปต่อถึงไหนนะครับ ก็เป็นโซนนี้นะครับที่ราคาอยู่ในคลิปที่แล้วนะครับ แล้วก็ให้ไว้นะว่า ถ้าเกิดราคาไม่หลุดเส้นนี้ลงมานะครับ ที่ประมาณสัก 47,000 48,000 เนี่ยทำฐานได้นะครับ ก็น่าจะเป็นจุดที่เข้าซื้อได้นะครับ แล้วก็ราคามีการเบรกโซนแนวต้านที่สำคัญนะครับที่ 50,000 ดอลลาร์นะ โซนนี้นะครับ แล้วก็ทะลุขึ้นไปนะสำหรับคนที่เข้าไว้นะครับที่โซนประมาณ 48,000 นะครับ ก็ตอนนี้ได้กำไรประมาณสัก 13% นะครับ ขึ้นไปสูงสุดเนี่ยที่ประมาณสัก 16% เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสเข้าซื้อนะครับสำหรับการที่ไม่หลุดฐานลงมานะครับ แล้วก็ตลาดอยู่ในจุดที่ bearish ทีนี้มาลองดู time frame ใหญ่ขึ้นนะครับใน time frame day นะครับ ตอนที่ราคาถูกทุบลงไปนะที่ประมาณสัก 3-4 พันดอลลาร์ตอนโควิดปี 2020 นะครับ ลองนับ wave ดูนะครับ ขึ้นมา 1 นะ ย่อลง 2 ไป 3 ย่อลง 4 แล้วก็วิ่งไป 5 นะทำ high ที่ 64,000 ดอลลาร์นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยพอทำ all time high ใหม่แบบนี้แล้วเนี่ย เวลาที่ correction ลงนะ ลง A นะครับ ขึ้น B ทำ C นะ ตอนแรกเนี่ยที่ขึ้นไป 52,000 ตรงนี้นะ ผมคิดว่าเอ๊ะตรงนี้เป็น B แล้วนะครับ แล้วก็กำลังจะลง C ทีนี้ C เนี่ยมันแปลกๆนะครับ เพราะว่ามันย่อน้อยเกินไปหน่อยนะ ดูแล้วไม่สวย แล้วก็ราคามีการดีดกลับขึ้นมานะ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก 54,000 ดอลลาร์ตรงนี้นะครับ เอ๊ะหรือว่าตรงนี้ไม่ใช่ B นะ ลองย้ายมาสิ ตรงนี้อาจจะเป็น B หรือเปล่า ตอนแรกเนี่ยประเมินไว้นะครับว่าถ้าลง C มาสักประมาณ 32,000 เนี่ยก็ถือว่าสวยเลยนะครับ เพราะว่ามันมีการยกโลนะ แล้วก็ราคาเนี่ยน่าจะพุ่งขึ้นไปต่อได้นะครับทำรอบใหม่ขึ้นไป ทีนี้ถ้ารอบมันเป็นแบบนี้นะ ย่อลง A นะครับ ดีดขึ้นไปทำ B แล้วก็ลง C ไอ้ตรง B ตรงนี้นะครับ ที่ตอนนี้เราอยู่ประมาณสัก 54,000 55,000 เนี่ย มันสุดหรือยังนะ ทีนี้ลองมาใช้ตัวฟิโบลองตีกันบ้างนะ ตอนที่ลงมาจาก 60,000 นะครับ ลงมาที่ 29,000 นะ ตอนแรกเราคิดว่าตรงนี้ย่อลงมาได้ A แล้ว ขึ้นไปทำ B แล้วก็จะลง C ตอนที่ขึ้นมา 53,000 ตอนแรกคิดว่าตรงนี้เป็น B นะ แล้วย่อลงไปนะครับ ย่อลงไปยังไม่ค่อยสวย แล้วก็ราคาตีกลับขึ้นไป ก็ดูแล้วตรงนี้เนี่ยน่าจะยังไม่ใช่ B นะ ทีนี้ถ้าขึ้นมาทำ B ตรงนี้นะครับ แล้วก็ย่อลงมา ตรงนี้เนี่ยมีฟิโบนะครับ 88.6 นะ ซึ่งเป็นจุด top ที่ผมชอบใช้นะครับ ทั้งข้างบนข้างล่างนะ ฟิโบ 88.6 เนี่ยอยู่ที่ 55,576 ดอลลาร์ ปรากฏว่าขึ้นมาพอดีไหม ลองซูมขึ้นไปดู นี่นะครับ ขึ้นมา test 88.6 พอดีเลยนะครับ แล้วก็โดนทุบลงไป ทีนี้เราลองมาดูกันซิว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดตรงนี้มันเป็น B จริงๆแล้วเนี่ยนะ แล้วการย่อลงไปจาก B เพื่อไปทำขา C เนี่ย ราคาน่าจะลงไปได้ถึงไหน เราลองมาใช้ Fibonacci ลองตีดูนะครับ ว่าขึ้นมาจากตรงนี้นะ ในจุดเริ่มต้นที่เป็น bull run ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปถึง top เราลองมาดูนะครับ ในจุดสำคัญที่ 61.8 นี้นะ ว่าราคาจะย่อลงมาได้ถึงประมาณไหน เราตีเส้นตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ นี่ 61.8 นะ ปรากฏว่า 61.8 เนี่ย อยู่ที่ราคาประมาณ 32,500 ดอลลาร์ ลงมา A ที่ 29,000 ขึ้นไปทำ B วันนี้นะ ที่สักประมาณ 55,000 56,000 สมมุตินะ ว่าตรงเนี้ย B ละนะครับ ลงมาทำ C ที่สักประมาณ 32,000 นะครับ หรือโซนแนวรับที่ประมาณ 61.8 เนี่ย ก็ยังสวยอยู่นะ ในการที่จะเริ่มขาขึ้นใหม่ เพราะว่ายกโลเหมือนกันนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยอาจจะตีกลับขึ้นไปนะ ไปวิ่งรอบใหม่กันได้เลยนะครับ ก็น่าสนใจนะครับว่า 55,000 เนี้ยขึ้นไปทำ B เสร็จหรือยังนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดตรงนี้มีการ confirm นะครับว่าขึ้นไปทำ B แล้วเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจที่คนที่เล่น future นะครับ ก็อาจจะเริ่มเก็บสะสมตัว short นะครับ หรือว่าคนที่ซื้อ spot อยู่เนี่ย ก็อาจจะเริ่มขายทำกำไรได้นะครับ หลังจากที่เก็บของมาในโซนสัก 40,000 กว่าดอลลาร์นะครับ ก็ลองมาดูกันต่อนะครับว่าแนวรับจากขา B ลงไปเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะ ทีนี้เราลองมาใช้ Fibo ตีเหมือนเดิมนะ จากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะครับ จากรอบที่ลงไปทำฐานที่ 29,000 นะครับ ขึ้นไปตรงนี้นะ ลองดูซิว่ามันมีจุดที่น่าสนใจนะครับ ในการที่ตลาดจะลงมาทำขา C ตรงไหนได้บ้างนะครับ ก็จุดแรกนะ ก็เป็นแนวต้านเดิมนะครับที่ 53,000 นะ ตอนนี้มีการ break out ขึ้นไปแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะเป็นแนวรับ ถ้าเกิดหลุดลงมานะครับ ก็มี 49,000 50,000 รับอยู่นะครับ อีกเส้นหนึ่งก็คือ 45,000 นะครับ 42,000 แล้วก็จุดที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ในครั้งนี้ก็คือ 39,000 เพราะว่าอะไรครับ 61.8 นะ อยู่ที่ 39,700 ดอลลาร์นะครับ ลองซูมเข้าไปดูนะ ตรงนี้เห็นไหมครับว่าเป็นไส้เดิมเลยนะ ที่ทุบมาจากรอบของข่าวเอเวอร์แกนนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ที่ 39,000 40,000 เนี่ย เพราะว่าถ้าเกิด ราคาหลุด 61.8 ลงไปนะครับ ผมเชื่อว่ามีโอกาสนะที่ราคา Bitcoin เนี่ยจะลงมาถึงโซน 88.6 เพราะว่าถ้าหลุด 61.8 นะครับ หรือประมาณสัก 40,000 ดอลลาร์ลงไปเนี่ย ราคา Bitcoin มีโอกาสเลยนะครับ ที่จะลงมา test เส้นแรกเนี่ยที่ 78.6 ที่ประมาณ 35,000 ตรงนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจนะที่ 78.6 หรือราคาประมาณสัก 35,000 ดอลลาร์นะครับ อาจจะเป็นแนวที่เรามาเริ่มเก็บของในแนวแรกนะครับ อีกแนวนึงถ้าเกิดหลุดตรงนี้ลงมานะ อีกเส้นหนึ่งซึ่งผมคิดว่าหลุดได้ยากมากๆเลยนะที่ 88.6 เนี่ยนะครับ ก็เป็นจุดที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดมีการทุบลงมาจริงๆนะครับ แล้วก็สามารถหลุดแนวรับต่างๆลงมาได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นจุดที่ได้เปรียบนะครับสำหรับคนที่จะเริ่มเข้ามาเก็บ long position ลงแถวๆนี้นะ ก็ตามดูกันต่อไปนะครับสำหรับ quarter ที่ 4 นะ เดือนตุลาคม ตอนนี้เปลี่ยนชื่อเดือนแล้วนะครับ เป็น Uptober กันไปแล้วนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็ไม่แนะนำให้ซื้อตามนะครับ เป็นคลิปวิเคราะห์เชิงวิชาการนะครับสำหรับ Technical Analysis ของตลาด cryptocurrency นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สวัสดีครับ